ปลาเราหมักไว้ชั่วโมงหนึ่งแล้วครับผม เราหมักปลาไว้ชั่วโมง ตอนนี้เรามาทำเครื่องปรุงนะครับ ซอสหอยนางรมพี่น้อง โอ้ย ซอสหอยนางรมก็เบิดแล้ว <laughs> ใส่แค่มีเด้อครับผม สีสันครับ รสชาติและสีสันเนาะครับผม รสชาติและสีสัน น้ำตาลจักหน่อยครับผม น้ำตาลเฮาก็ใส่น้ำตาลทรายแดงครับ น้ำตาลทรายแดง ซอสปรุงรสจักหน่อยพี่น้อง ซอสปรุงรสนิดนึงนะครับผม ที่เฮาใส่น้ำตาลบ่มีชูรสเด้อครับ ชูรสเบิด <laughs> ผงชูรสเบิดพี่น้อง ผงชูรสเบิด ใส่ซอสเลยครับ ปลาเฮาหมักไว้ชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ ปลาเฮาหมักไว้ชั่วโมงหนึ่งก็เข้าเกลือแล้วเนาะ เข้าเกลือ ตอนนี้เฮามาแต่งภายนอกกันนะ เติมนิดนึง ย้านบ่เค็ม ย้านบ่เค็มเอาเกลือใส่นิดนึง ย้านบ่เค็มเอาเกลือใส่จักหน่อยครับ เอาเกลือใส่นิดนึง ครับ บ่ได้รสดี อ้าว รสดีก็เบิดพี่น้องเอ้ย ตายแล้ว รสดีก็เบิดทีเนี่ย พอเป็นหยังฉีกเบิ่ง แต่น้อยๆก็ยังดีเนาะ พอได้กินเนาะพี่น้อง พอได้กิน แต่หมักเกลือซื่อๆก็หมักหรอกเนาะ อันนี้แต่งไปพอได้สีสันนะครับผม สีสัน บ่ต้องดราม่าเด้ครับ มือซาวๆเลยครับผม มือซาวๆเลยครับ ถ้าเฮาปลาลงเนี่ยมันก็จะได้สีครับ ออกแดงๆนิดนึงครับ ของสีซอสกับสีไอ้น้ำมันหอยครับผม น้ำตาลทรายแดงเนาะ มันจะออกแดงๆนิดนึงครับผม คลุกครับ บ่ต้องย้านมีก้างปักมือครับ ก้างบ่มีเลยครับนี่ ปลาแดดเดียวเฮานี่ก้างบ่มีครับผม หมักครับผม คลุกเข้าหมัก ให้เข้ากับพริกแกง เฮ็ดกินเองดอกครับผม เฮ็ดกินผู้เดียว อย่าไปซีเรียสนะ สูตรเฮาบ่ตายตัวครับผม คนอื่นอาจสิสูตรแนวหนึ่งครับผม แต่ว่านี่สูตรของเฮาเองครับผม สูตรของเราเองนะครับผม ปลานิลไร้ก้างของเรานี่ โอ้ เป็นตากินเด้อพี่น้อง เนื้อใสสะอาดนะ แต่ว่าระวังเด้อ ปลากระบอกมีอยู่สี่ตัวอยู่เด้อนี่ <laughs> ปักมือเด้อนี่ ปลากระบอกนี่ปักมือนี่มีอยู่สี่ตัวอยู่นี่ อันนี้เป็น ผมเอาหมักน้ำเกลือไว้เด้อครับ หมักน้ำเกลือ ละลายน้ำเกลือแช่ไว้ชั่วโมงหนึ่งครับ เอาแช่ไว้ชั่วโมงหนึ่ง ตอนก่อนสิเอาปลาลงก็ซิมเบิ่งน้ำนะครับ ซิมเบิ่งน้ำว่ามันสิออกเค็มนิดนึงบ่นี่ เฮาจะได้กะถืก ถ้าเค็มหลายก็ ปลาก็เค็มแฮงก็บ่เป็นตากินครับผม ให้ได้เฮาได้ยามทอดเฮาจะได้จ้ำกับแจ่ว จ้ำกับปลาแดกบองประมาณนี้นะครับผม จ้ำแจ่ว จ้ำปลาแดกบองประมาณนี้ มันก็สิแซ่บเนาะพี่น้อง ครับ อันนี้ก็มาคลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าเขาก็สิหมักไว้จักชั่วโมงหนึ่งนะครับ คลุกเคล้านะครับผม คลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเขาหนึ่งขาดแต่ชูรสนั่นแหละ ชูรสเบิดไหมพี่น้องเอ้ยไปซื้อกับข้าวชูรสมันแรงสิได้ออกไปข้างนอกเลยนี่ชูรสก็เบิด หมักเศร้าๆครับผม เพราะมันได้สีสันครับได้สีสันแล้ว เราก็จะหมักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผม หมักไว้ชั่วโมงหนึ่งเราค่อยเอาไปตากนะครับผม มื้อนี้แดดดีครับผม แดดที่ฮอดยามแลงบ่พวกนี้มืดครึ้มมาอีกก็ยากอีกแล้วปลาบ่แห้งไงเด้อครับ ถ้าบ่แห้งนี่ก็บ่เป็นตากินปานใดนะครับถ้ามันเมียกๆอยู่นี่บ่นี่ปานใดนะครับเพราะเราใส่ตู้เย็นตู้หยังเนาะ ผมใส่ซีลอย่างดีนะครับซีลถุงอย่างดีนะครับ เราก็จะหมักไว้ชั่วโมงหนึ่งนะครับ หมักไว้ชั่วโมงหนึ่งก่อนแล้วชั่วโมงหนึ่งเราก็จะออกไปตากนะครับผม วันนี้แดดดีลมดีนะครับน่าจะแห้งเร็วนะครับผมถ้าไม่แห้งก็พรุ่งนี้ก็ตากต่อได้นะครับผม เรียบร้อยนะครับผมเราหมักเครื่องเรียบร้อยแล้วครับผมสีออกแดงองตรงเลยพี่น้อง1 ชั่วโมงผ่านไปนะพี่น้อง1 ชั่วโมงผ่านไปมาพี่น้องมาหามาตากปลาซอยกันครับ มาตากปลาช่วยกันนะครับผมมาตากปลาซอยกันพี่น้อง
ปลาเราก็หมักไว้ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับผม
สิได้อยู่สองตะกร้าใช่ไหม
หมักไว้ชั่วโมงหนึ่งแล้วตอนนี้เราก็จะตากนะครับ
ตะกร้าใส่งานเขาอย่างดีเลยเอามาสตับมาตากปลา
กลัวแดดหมดนี่จะ จากได้พี่น้อง
<laughs> เอามาตากปลาครับ
จะได้ปลานะครับ
สีสันแดงองตรงพี่น้อง
หมักเรียบร้อยแล้วนะครับผม
สีสันเขาหมักไว้ชั่วโมงหนึ่งครับแดงตรง
เราหมักชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ
เขาก็ที่มาตากปลากันพี่น้องปลานิลไร้ก้างของเรานะครับผมปลานิลไร้ก้างของเราเนาะ
เราแช่น้ำเกลือนะครับผมแช่น้ำเกลือแล้วก็ เอามาหมักเครื่องอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นตะกินนะพี่น้องเป็นตะกินครับ
แช่น้ำเกลือชั่วโมงหนึ่งแล้วก็หมักไว้ชั่วโมงหนึ่งนะครับผม
สีสันเป็นตะกินอยู่ เพราะว่ามันบ่มีก้างนะบ่โอยุอัญญะไปบ่ยังไง
ตอนนี้เราก็จะมาตากนะครับ
นี่ครับเบิ่ง
แล้วก็ ปลาแดดเดียวไร้ก้างนะครับผม วันนี้แดดดีนะครับ แดดดีลมดีนะครับ แดดดีลมดีนะครับ ก็จะได้ แล้วทอดมาก็จะเหลืองสวยงามนะครับผม ว่าเราหมัก ซอส อย่างดีเลยนะครับ เนื้อปลาเราแช่น้ำเกลือแล้วมันก็จะแข็งนะครับ มันก็จะแข็ง เข้าเกลือแล้วนะครับเราหมักซอสอย่างดีนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ก็ตากครับผม วันนี้ทั้งแดดทั้งลมนะครับ ไม่รู้จะหนาวหรือไม่หนาวยังไม่รู้เลยนะ แดดทั้งลมนะครับดีที่เราไปเช้านะตอนเช้าๆยังไม่ลมเท่าไหร่นะ สายมาลมแรงนะครับผม ก็จะได้2 ตะกร้านะครับพอดี2 ตะกร้านะครับ จะได้กินอาทิตย์หนึ่งพอดีนะครับผม ประหยัดค่ากับข้าวไปเยอะนะครับผม ตะกร้าหนึ่งผ่านแล้ว นี่ตะกร้าที่สองนะครับ ตะกร้าที่สอง หว่านสองรอบ สามรอบได้สองกะต่าก็โอเคนะพี่น้อง ไม่มีก้างนะครับ ปลาแดดเดียวของเราไม่มีก้าง สนใจทักมาได้นะครับ สูตรสนธยาพาเลาะนะครับ สูตรสนธยาพาเลาะนะครับ สูตรของเราไม่ตายตัวนะครับ ชอบยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับผม ง่ายๆ ชีวิตง่ายๆ เรียบๆ ง่ายๆ นะครับผม อย่าไปซีเรียสมากมายกับชีวิต กินให้ได้ นอนให้อิ่ม ทำงานให้เขาได้ ได้เงินทั้งนั้นนะครับ เรามาหาเงิน เราไม่ได้มาหากินนะครับ แต่เราไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองอดนะครับผม แต่เมื่อพอหาได้เราก็หานะครับ ไม่ต้องซื้อเขานะครับ หาได้เราก็หา ไม่ต้องไปซื้อเขานะครับผม ประหยัด เอาตังค์ไปใช้ครอบครัวบ้านเราดีกว่านะครับผม สรุปแล้วตังค์ มาหาตังค์ สูตรสนธยาพาเลาะนะครับผม ปลาไร้ก้างของเราครับ ไม่มีก้างเลยนะครับผม นอกจากปลากระบอกสี่ตัวนี้ <laughs> อันนี้ไม่มีก้างนะครับ ไม่มีก้าง เราก็จะได้ปลาแดดเดียวนะครับ วันนี้น่าจะแห้งดีนะครับผม เที่ยวก่อนนี้ทำไม่แห้งเลย ไม่ลม ไม่แดดด้วย วันนี้แดดดีมากนะครับ ทั้งแดดทั้งลมนะครับผม ทั้งแดดทั้งลม แห้งเร็วนะครับ พอดีกับเย็น ช่วงหน้าหนาวตะวันตกเร็วนะครับผม ฟ้าวอาบน้ำนะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดขี้หนาวอะ ผมชอบหนาวนะครับ แต่ไม่ชอบลม อุ๊ย นี่ไม่มีพอใส่นะครับ ตัวหนึ่ง ขยับ ขยับ ยับ ขยับ ยับ ยับเอา ยับเอากันนะสู ยับเอากัน ยับเอากัน เออ นี่แม่ เราก็จะได้ปลาหน้าตาปลาแดดเดียวของเรานะครับ ปลาแดดเดียวไร้ก้าง ไร้ก้างนะครับ ปลาแดดเดียวไร้ก้างเราหน้าตาก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็สู้แดดแล้วนะ สู้แดดแล้ว เราได้สองตะกร้าเลยนะครับ ตะกร้าอย่างดีนะครับ หน้าตาของเราประมาณนี้นะครับ ใครก็จะทำตัวอย่างได้นะครับผม ทำง่ายๆ กินง่ายๆ สไตล์ของเรา ของใครของมันนะครับ สูตรไม่ตายตัวนะครับ ปลาของเรานะ เวลาแห้งมาก็จะสีแดงน่ากินนะครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ